สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว หลอดไฟ Solar Light นะครับ ซึ่งเป็นสปอตไลท์ ที่ รับพลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ ซึ่งตัวนี้รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นของรุ่น JD-8120 นะครับ สามารถที่จะ ให้แสงสว่างได้ที่ 120 วัตต์นะครับ แล้วก็กันน้ำได้นะครับ ตามมาตรฐาน IP67 ตรงนี้นะครับ สิ่งที่ได้จากร้านหรือว่าจากช็อปJD Shop นะครับ ก็ ทาง JD Shop ก็จะให้ กล่องมา2กล่อง ซึ่งจะมี หลอดไฟ Solar Light แล้วก็แผงโซล่าเซลล์บรรจุไว้ในกล่องครับ ครับ ก็อันนี้ ภายในตัวหลอดไฟนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ด้านในนะครับ ซึ่ง จะสามารถ ทำงานได้ 8-10 ชั่วโมงนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแผงโซล่าเซลล์ ก็จะเป็นตัวรับพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อมาชาร์จในตัว Solar Light ตัวนี้นะครับ ครับ ส่วนที่ให้มาเพิ่มเติมก็จะเป็นรีโมทแล้วก็ น็อตยึดนะครับ แล้วก็ถ่านที่จะมาใส่รีโมทนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดู การสาธิตเกี่ยวกับไฟนะครับ ครับ เมื่อต่อสาย จากหลอดไฟ Solar Light นะครับ แล้วก็กับแผงเข้าด้วยกันครับ ก็คืออันนี้ นี่จากเดิมไม่มีสถานะไฟขึ้นนะครับ ถ้าเราเสียบปึ๊บ ครับ ก็จะได้รับแสงจากแผงโซล่าเซลล์ตัวนี้ไปชาร์จที่ หลอดไฟอันนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ชาร์จได้ 3 ขีดแล้วครับ ถ้าชาร์จเต็มก็ไฟสีแดงก็จะนิ่งนะครับ ส่วนติ่งๆดำๆนั้นก็จะเป็นตัวรับ สัญญาณจากรีโมทครับ ที่จะใช้เปิดปิดหรือว่าตั้งเวลานะครับ ครับ ส่วนสายไฟนี้ที่มาจากแผงครับ ก็จะยาว 5 เมตรนะครับ ก็ แผงอันนี้ก็จะไปติดบนหลังคา ครับ ก็ติดง่ายครับรุ่น เราชุดนี้ครับ ครับ ทีนี้เราก็จะมาดูการสาธิตการใช้งานนะครับ จากรีโมทอันนี้นะครับ ซึ่งรีโมทอันนี้ก็คือปุ่ม on คือจะเป็นปุ่มเปิดไฟนะครับ ปุ่ม off คือปุ่มปิดไฟนะครับ แล้วก็ ไอชุดไฟชุดนี้นะครับ ก็จะมี ความสามารถอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะเปิดไฟ 100% ได้ก็คือปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ผ่อนไฟ 50% ครับ ซึ่งจะทำให้เราประหยัดไฟมากขึ้นครับ ส่วนปุ่ม auto นะครับ ก็ เมื่อ ถ้าเรากด auto หลอดไฟจะทำงานเมื่อสิ้นแสงอาทิตย์ตอนเย็นครับ แล้วก็หลอดไฟจะดับลงก็ต่อเมื่อ ตอนเช้าอะครับ ที่ แสงอาทิตย์ขึ้นนะครับ หลอดไฟจะปิดเองอัตโนมัติครับ ส่วนปุ่ม 3 ปุ่มด้านล่างก็จะเป็นการตั้งเวลาปิดนะครับ ก็คือ อันนี้ถ้ากด 3H นะครับ ก็ จะทำงาน 3 ชั่วโมงครับ อันนี้ก็ 5 ชั่วโมง นี่ 8 ชั่วโมงครับ ทีนี้เรามาดู การใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับ ถ้ากดปุ่ม on ครับ นี่ไฟก็จะทำงานนะครับ แต่ที่เห็นเนี่ยก็จะทำงานในลักษณะที่เป็น สว่าง 100% นะครับ เราสามารถผ่อนได้ครับ นี่ผ่อนแสงก็จะผ่อนลงมาครับ ทีนี้ปิด ถ้าปิดเราก็จะปิดที่ปุ่ม on นะครับ นี่นะครับ ซึ่งอันนี้ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากครับ เพราะว่า ได้ซื้อมาติดตั้งที่บ้าน 2 ดวงแล้วครับ ซึ่งจะ ข้อดีของมันก็คือทำให้ประหยัดไฟขึ้นครับ ช่วยให้ประหยัดไฟบ้านได้ครับ แล้วก็ถ้าติดด้านนอกก็จะสามารถ ทำให้ สว่างขึ้น ครับ ก็คือจะสว่างได้ จะทำให้บริเวณบ้านสว่างในตอนคืนนะครับ ครับ ผมก็แนะนำทุกๆท่าน ไปซื้อมาใช้ได้ครับ เพราะว่า จะช่วยให้ประหยัดไฟนะครับ ประหยัดไฟบ้าน ลดค่าใช้จ่าย ค่าไฟบ้านอะไรได้ครับ ติดตั้งไม่ยากเลยครับอันนี้ เพราะติดตั้งง่ายครับ ก็คือการติดตั้งเขาจะเอา แผงโซลาร์เซลล์ไปติดบนหลังคา หรือไม่ก็ ตรงที่ที่สามารถรับแสงแดดได้ครับ แล้วแต่ ท่านเลยครับ แล้วก็อันนี้ก็จะติดตาม บนหลังคาหรือไม่ข้างทางก็ได้ครับ เพราะว่า กันน้ำได้ครับ ส่วนราคาที่ได้มานี้ผมได้มาประมาณ900 กว่าบาทครับ 120 บาท ครับ ซึ่งก็ได้ในราคาที่ ลดราคา ที่เขาลดราคาครับ จากร้าน JD Shop ใน Lazada ครับ อันนี้เป็นของแท้แน่นอนครับ เพราะว่า ประสิทธิภาพ ดีครับ ของแท้จะประสิทธิภาพดี แล้วก็อยู่ได้หลายชั่วโมงครับ ครับ ก็ จบการรีวิวแค่นี้ครับ ก็ ถ้ามีอะไรรีวิวอีกผมก็จะเอามานำเสนอนะครับ ครับ สวัสดีครับ